ทุกคนด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้เสียงอาจจะตัดไปก็ต้องขอโทษด้วย คือเราก็ต้องขออภัยด้วยนะว่า ก็คือเราจะขออภัยเรื่องที่เราลบคลิปแนะนำตัวเองไป เพราะว่า หนึ่งคือเราพูดไม่ชัด สองคือเราแนะนำตัวเองไม่ครบด้วยนะ เราลืมบอกปอ ปอ ปอเราไปอ่ะ เราก็เลยว่าจะมาแนะนำตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะคะ ก็ใครที่มาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนดูใหม่อ่ะ ก็คือตัวเราเองอ่ะ ชื่ออันนี้เราจะบอกชื่อเราจริงๆเลยนะ ก็คือเราชื่อบีบี โอเคนะ เราจะเรียกชื่ออย่างเป็นทางการ จริงๆเคยเรียกไปแล้วแต่ลบไปก่อนไง เพราะว่าเราแนะนำตัวเองแบบ คือเราพูดไม่ชัดไง ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ เราอายุ สิบสอง นะคะ เราอยู่ป หก แล้ว ป หกทับหนึ่ง เรียนโรงเรียนมัธยมอนุกูลวิทยา เรียนโรงเรียนมัธยมอนุกูลวิทยา เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไอตัวกล้องตัวเนี้ยเราโหลด เราโหลด เราเพิ่งโหลดมาใหม่แล้วมันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะทุกคน คืออันเก่าเราเพิ่งโหลด อันเก่าเราโหลดมาแล้วมันแบบใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยโหลดอันใหม่มา อันนี้น่าจะเป็นความขี้ลืมของเราแหละมั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็อย่างแรกเราจะมาพูดถึงเรื่องตัวละครเรา และแบบที่สองก็คือเราจะมาพูดถึงช่องน้องคนหนึ่งนะ ชื่อช่องน้อง ถ้าเกิดเราบอกชื่อช่องน้องผิดก็ต้องขออภัยด้วยชื่อช่องว่ารัตพลนะ ไม่รู้ว่าเราชื่อพูดชื่อถูกหรือเปล่า แล้วก็อย่างที่สามเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือมีคนก๊อปผลงานเรานะ เออ และใครที่ดูคลิปคลิปพวกตัวการ์ตูนของเรามาเยอะแล้ว อาจจะสงสัยว่าทำไมเราเปลี่ยนตัวละครเราบ่อยจัง พอดีเราแอบทะเลาะกับชาวต่างชาตินิดหน่อย ทะเลาะเรื่องแบบเราไม่อยากให้ทุกคนรู้มาก ก็ ใครที่ไปเจอคลิปไอ้อันนั้นน่ะที่เราถ่ายก็น่าจะพอรู้นิดหน่อยแหละ แต่เราลบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาขอให้เราลบ แล้วก็ได้ร่างใหม่ของเราเรียบร้อย ซึ่งรู้สึก พอใจมากๆ เอาล่ะ มาพูดถึงลักษณะตัวละครเราและชื่อ พร้อมกับอายุและเพศกัน ถ้าเพศไม่ต้องบอกหรอกก็น่าจะรู้ว่าเป็นเพศหญิง เพศหญิงเต็มตัว โอเคนะ ก็ตัวละครเราจะเป็นแมวสีเขียวชมพู มีดาวสาม สามดวงอยู่ตรงแก้มทั้งสองข้างเลยนะ และมีผ้าปิดตารูปหัวใจ ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นแบบผ้าสี่เหลี่ยมๆที่มีสติกเกอร์ติด แต่ว่า ขี้เกียจวาดและ เอาภาพ ภาพ เอ่อ ผ้าปิดตาของคลิปอื่นมาแปะ แล้วก็มีโบสีชมพูติดอยู่ตรงหน้าผาก แล้วก็มีของกินที่เราชอบ ไม่ได้ชอบเพราะมันอร่อย และไม่เคยกินด้วยซ้ำไปอ่ะ แต่ชอบเพราะหน้าตามากกว่า ก็คือจะมีรูปปลาดังโง่แล้วก็ อะไรอะ <laughs> ดูไม่ค่อยออกก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนบนหัวแล้วก็มีปลาสองสีอยู่บนหัวนะคะทุกคน ส่วนมาพูดถึงชุดนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราเป็นชุดชุดธรรมดาที่มีผ้าอะไรไม่รู้คลุมมือเอาไว้ แต่พอดีว่ามันเหมือนไปก๊อปผลงานเขาไงเขาก็เลยเปลี่ยนให้ชุดเราเป็นชุดแบบใส่ผ้าคลุมแทน ใส่แบบเสื้อเสื้อคลุมอ่ะเออ ก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะ มีกระดิ่งเพิ่มมาด้วย แล้วก็ตัวละครเราก็ยังเป็นเนโกมาตะอยู่เหมือนเดิม ส่วนชื่อตัวละครเราชื่อนัตโตะเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แล้วก็พูดถึงนิสัยของน้องดีกว่า เออลืมบอกอายุกับเพศน้องไป เพศหญิงแหละพูดไปแล้ว โอ้ยลืมตลอดเลยต้องขออภัยด้วยนะ ก็ตัวละครเราก็จะอายุของตัวละครเราก็จะประมาณ สิบแปด สิบเก้าละมั้ง ประมาณนี้แหละ สิบแปด สิบเก้า อายุตัวละครเรามันก็จะยืนยาว แต่ถ้าเกิดมีใครมาทำลายหรือฆ่าเรา อายุเราก็จะหยุดหยุดหยุด หยุดลงอะไรอย่างเงี้ย และถ้าถามว่าตัวละครเราชอบกินอะไร ตัวละครเราชอบกินขนมแม่ก็อาหารที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ เพราะเราชอบมันมากๆเลย และธีมที่ชอบล่ะ เราก็จะบอกเลยนะว่าเราชอบธีมออกแบบอนิเมะ เดี๋ยวเราเอาภาพให้ดู ก็เราก็อาจจะชอบธีมแบบนี้นะคะ เพราะธีมแบบนี้มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ ชอบโทนสีพาสเทล แต่ส่วนใหญ่จะชอบสีชมพูกับเขียวมากกว่า แล้วก็มีพวกรูปอนิโมอนิเมะอะไรอ่ะ หรือจะเอาเป็นธีมน่ารักน่ารักใสๆแอบบน dark dark หน่อยก็ยังดีนะ มันน่ารักดี แค่ต่อเลย ถามว่าตัวเรากับตัวละครเราชอบสภาพอากาศเป็นยังไง เราชอบฝนตก แต่ไม่เอาฟ้าผ่านะ และถ้าถามถึงนิสัยตัวละครเรานิสัยก็จะเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจผู้อื่นและชอบคอย support แล้วก็ไม่ค่อยชอบพูดคำหยาบนะ ฉันเกลียดคนพูดคำหยาบมากๆ ถามว่าทำไมถึงเกลียด เพราะว่ามันไม่สุภาพ แถมพ่อเราสอนมาดีด้วยนะว่าถ้าพูดคำหยาบก็ต้องตกนรก ใครที่ไม่พูดอยู่แล้วก็ดีใจด้วย คุณเป็นเพื่อนกับผมสมบูรณ์ แต่ใครที่เป็นเพื่อนกับเราถึงแม้ว่าจะพูดคำหยาบก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราหวังแค่ขอให้เขาเป็นคนจริงใจกับเราก็พอเหมือนเบลหญิงไงล่ะ ต่อไปมาพูดถึงช่องของน้องรัฐพลกันนะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนธีมของน้องเรียบร้อยแล้วให้เป็นแบบว่าทรงผมมัดนะ เพราะว่าเห็นน้องรัฐพลเขาบอกว่าทรงผมมันมันยุ่งอ่ะ มันยุ่งก็เลยเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ เออ ใครที่พอสังเกตเห็นปลอกแขนตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดสำหรับคนอื่นที่ยังไม่รู้เรื่องถึงน้องไอติม ก็คือเจ้าของช่องรัฐพลเนี่ยแหละ ก็เรียกชื่อชื่อของน้องไปเลยก็แล้วกันชื่อเล่นของน้อง สำหรับใครที่ยังไม่รู้ธงอันนี้มันคือธงของผู้หญิงที่อยากเป็นทอมหรือเลสเบี้ยนนี่แหละ ไม่รู้เราพูดถูกหรือเปล่า ถ้าเราพูดผิดเราก็ต้องขออภัยก้มกราบเลยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้มากจนเกินไป เออ แล้วก็เห็นน้องเขาบอกว่าตัวละครน้องไม่มีเข็มกลัด เราก็เลยลบไป เพราะว่าเราไม่อยากทนฟังคำหยาบน้องอะคำหยาบน้องมันมันปวดหูอะเริ่มรำคาญ มันเริ่มมันเริ่มเรียกอารมณ์โกรธพี่มา แล้วก็เรามีคำถามเกี่ยวกับน้องคนนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเห็นว่าคลิปของน้องบางส่วนมันแปลกๆนะ คือน้อง เดี๋ยวเราเอาคลิปให้ดูดีๆขอโทษที่พูดไม่ไม่ชัดนะ เพราะลิ้นเรามันพันกันอะคือเราอยากพูดเร็วก็ไม่ได้ คลิปแรกที่เราสังเกตได้ก็ปิดก่อน เดี๋ยวเสียงเพลงมันจะไปรบกวนหูของคุณ ก็คือคลิปแรกที่เราสังเกตได้ว่ามันมีความผิดแปลกประหลาดอยู่ นั่นก็คือคลิปนี้ อันนี้ขออนุญาตนะ เราไม่รู้ว่าน้องคือแบบเราเห็นแรกๆเราก็งงเลยนะว่าน้องกล้าด้วยเหรอ น้องกล้าทำกับเราด้วยเหรอ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก แต่ก็แอบคิดเล็กๆน้อยๆแล้วก็อย่างที่สองเออ ใคร ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูโพสต์นี้ของเราก็ไปดูด้วยนะ ก็หลักฐานชิ้นที่สอง ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าอันนี้ไม่ได้ไปแอบไปก๊อปใครมา เราสร้างขึ้นมาเอง พอเราลงภาพนี้เท่านั้นแหละ น้องดูเหมือนว่าน้องเขาจะแอบอกหักอยู่ยังไงก็ไม่รู้เลยอะ แต่ว่าพี่ก็พอรู้นะว่าน้องเขามีแฟน แต่พอน้องมารู้จักเราเท่านั้นแหละ เริ่มเริ่มปัด เริ่มปัดทิ้งเลย เริ่มเริ่มปัดภาพน้องกับแฟนทิ้งเลย นั่นแหละ คือเรารู้สึกว่าเหมือนน้องเขาแอบชอบเรายังไงก็ไม่รู้เลย ไปดูคลิปน้องกันก่อน มันจะมีคลิปหนึ่งอ่ะที่น้องเขาโชว์รูปภาพที่น้องวาดรูปให้และวาดรูปพวกเราดูอ่ะ คือน้องเขาแบบว่าพาไปดูแอปวาดรูปของน้องแล้วจะได้รู้ว่าน้องเขาวาดรูปอะไรบ้าง ซึ่งมันจะมีภาพหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ เอิ่ม อ่ะ เจอแล้ว โอ้ เสียงเพลงปวดหู สังเกตอันนี้ไหมทุกคน เนี่ย ภาพเนี้ย เออ เป็นภาพน้องจีบกับแฟน ภาพนี้รีบปัดทิ้งก่อนดีกว่า คือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าน้องเขา มีความรู้สึกอะไรกับเราบ้าง แต่ไม่รู้นะว่าน้องเขาแอบชอบเราจริงๆหรือเปล่า ตั้งแต่ที่น้องเริ่มรู้จักกับเรามารู้สึกว่าน้องเขาจะเริ่ม เอ่อ ช่างมันเหอะ เอาล่ะ ก็มีแค่นี้ยังไม่จบคลิปนะ เออ คือเราอยากรู้นะว่าเธอแอบชอบฉันหรือเปล่า แอบชอบฉันหรือเปล่า ถ้าเธอแอบชอบเธอก็บอกมาตรงๆเลยก็ได้นะ เราไม่ได้ว่าอะไร ช่องรัฐพลช่วยคอมเมนต์มาด้วยถ้าเกิดมาเจอคลิปนี้แล้วมาดูถึงตอนนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าน้องแอบชอบเราหรือเปล่า ถ้าน้องแอบชอบเราจะตอบกลับในทันทีเลย แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอกนะ แค่อยากรู้เฉยๆล่ะ ถึงเวลาที่เราต้องมาโต้กลับแล้ว มันจะมีช่องคนนึงอ่ะ ซึ่งใครที่เห็นโพสต์ของเราอ่ะ ไอโพสต์ที่เราบอกว่าน่าเกลียดมาก แล้วก็เออเอาภาพที่มีคนใส่รูปโปรไฟล์เรา แล้วก็ภาพสิบแปดบวกทั้งนั้นมา คือแบบน้องไปก๊อปรูปเรามาใส่รูปโปรไฟล์ แล้วอีกคนนึงเราไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอกนะ แต่ว่าไปหารูปโปรไฟล์มาใส่เองก่อนได้ไหม แต่แบบเราจะมาพูดถึงน้องคนนี้ก่อนดีกว่า คือน้องคนเนี้ย อันนี้เราขอพูดเฉยๆนะ เราไม่อยากเอาภาพให้ดู เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเรา เรากลัวว่าเราจะ โดน โดน โดนคนอื่นเขาว่าเอา เพราะว่าภาพมันโศก สกปรกโสโครกมาก แถมสิบแปดบวกอีก เพราะฉะนั้นเราไม่เอาภาพให้ดู แต่เราจะเปิดชื่อช่องน้องให้ทุกคนไปลองไปดูเอากันเองนะ ก็ช่องน้องคนนี้นะ น้องอะไรอ่ะ ขี้เกียจอ่าน <laughs> ขี้เกียจมานั่งสะกดให้ทุกคนดูก็นั่นแหละ ช่องน้อง คือใครที่กดไปดูช่องของน้องก็จะปรากฏคลิปที่มันอุบาทตามาก มันเป็นคลิปที่มันแบบ แล้วมีทะเลาะกับกัมพูชาด้วย คือเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ แต่ที่ไม่ชอบน่ะ คือน้องเขาเอาภาพเรามา คือน้องเอาภาพเรามาทำเป็นรูปโปรไฟล์ แล้ว คลิปของน้องมันก็อุบาทมากๆเลยอ่ะ ลองกดเข้าไปดูกันแล้วกัน ไม่อยาก แต่เราไม่อยากให้ทุกคนดูตอนนี้หรอก น้อง ถ้าน้องดูคลิปพี่อยู่อ่ะ พี่ขออย่างหนึ่งนะ ถ้าน้องชอบคลิปพี่จริงๆ หรือว่า น้องอยากเอารูปโปรไฟล์พี่มาใส่เพราะมันสวยหรือมันอะไรทั้งนั้นแหละ พี่ขออย่างหนึ่งนะ เปลี่ยนมัน เปลี่ยนมันซะ เปลี่ยนมัน เอารูปที่ตัวเองชอบก็ได้อะ เปลี่ยนมันซะ มันน่าเกลียดเกินอะคลิปน้องคือถ้าเกิดมีใครมาเห็นและคิดว่าเป็นช่องเราพอมาเห็นภาพอย่างนี้แล้วเขาจะรู้สึกไงล่ะ จงเปลี่ยนซะ หรือถ้าจะเอาให้ดีที่สุดคือลบคลิปพวกนี้ออกและหันไปทำคลิปดีๆบ้าง คลิปที่มันไม่มีคำหยาบและไม่มีภาพสิบแปดบวกอย่างเงี้ย เอาล่ะ ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้ เออลืมบอกไปก็มีแต่คนขอให้เราทำคลิปทำละครอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้นน่ะ คือช่วยเห็นใจเราหน่อยนะ เพราะว่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์เราไม่สามารถทำคลิปได้เนื่องจากเราต้องเรียนนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เราหยุดเรียนหรือว่าอะไรเราก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนเห็นเลยนะ ตอนนี้ที่ทำได้ก็เพราะว่าอยากแนะนำตัวใหม่ไงรู้สึกว่าคลิปเก่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ เออ ใช่ แล้วเราลืมอธิบายน้องคนนี้ คือน้องเขาคิด คือเราเคยบอกว่า ใครอยากให้เราไปบ้านไอดีของใครก็เราจะสามารถไปได้ แต่น้องเขาอ่ะฟังเป็นอะไรรู้ไหม น้องเขาฟังไปแบบว่าใครอยากให้พี่ไปบ้านใครบอกมาได้ แต่จริงๆอ่ะพี่หมายถึงบ้านที่ทุกคนสร้างเองในเกมซากุระและเอาไอดีมาให้พี่ นะก็ขอเตือนน้องคนนี้ไว้สักนิดนึงไม่ได้ว่าหรอก ก็ใช่ช่วงช่วงนี้มันเริ่มมีคนไม่ดีเข้ามาคอมเมนต์เราด้วยอ่ะ ซึ่งถ้ามันยังดูช่องเราอยู่มาถึงตอนนี้แล้วก็โปรดหยุดเลิกชูนิ้วกลางกับพิมพ์อีโมจิโกรธและบอกว่าไม่สวยสักทีหยุดซะ ก่อนที่ฉันจะลบช่องคุณออก ไม่อะฉันลบไม่ได้หรอก ฉันไม่มีสิทธิ์ แต่ที่รู้ก่อนที่ฉันจะลบคอมเมนต์คุณออก อืม แค่นี้แหละ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบ เออ ใช่ มีคนอยากให้เราเปิดหน้าด้วย เราไม่อยากเปิดหน้า เรา ไม่กล้า ไม่กล้าเปิด แต่ถ้าเกิดว่าใครตามสมัยก่อนเราทันอะแบบลงคลิปแรกๆสุดเลยอะจะเห็นรูปโปรไฟล์เราแบบหน้าคนจริงๆเลยอะใครที่ตามทันก็ เอิ่มพิมพ์อีโมจิรูปเขียวกับชมพูให้เราด้วยนะ เป็นหัวใจก็ได้ หรือจะเป็นแบบอีโมจิอันอื่นก็ได้ หรือจะเป็นน้องดังโง่ก็ได้นะ ใครที่ตามทันอะ แต่ใครที่ตามไม่ทันและอยากเห็นหน้าก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเราไม่อยากเปิดหน้า หน้าเราไม่สวยหรอก ใครที่ถามเราว่าใครอยากรู้ว่าเราทำคลิปเพราะอะไรก็เพราะอยากหาตังค์หรืออยากทำคลิปเพื่อความสนุก อยากให้ทุกคนได้ รู้เกี่ยวกับตัวละครเรา หรือบางทีเราอยากจะเปิดโปง แล้วก็อยากให้ทุกคนดูคลิปของเราให้สนุก ไม่มีดราม่าใดๆ ใครอินก็อินไป ไม่ต้องพิมพ์อะไรมาทั้งนั้นนะไม่ต้องพิมพ์ด่าเราหรือด่าตัวละคร โอเคนะ และเราก็รักทุกๆคนมากเลย รักแม้กระทั่งคนที่ติดตามเราแล้วก็ยังไม่ติดตามนะ เรารักทุกคนที่สุดในโลกเลยแหละ แล้วก็ขอขอบคุณเอิ่ม เอ่อ อะไรนะ คือเราจะต้องขอขอบคุณสามคนนี้นะ คนนี้กับสองคนนี้ ที่ไม่ได้ว่าอะไรเราว่าเราเป็นคนไทย <laughs> ไม่รู้อ่ะ คือเราไม่ค่อยไว้ใจประเทศอื่นอ่ะ คือเรารู้สึกว่าพอประเทศอื่น มาเจอคนไทยแล้วเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ก็ขอบคุณสองสองช่องนี้มาที่ยังดูเราอยู่ ก็ใครที่สองคนนี้ถ้าเกิดใครยังดูคลิปอีกก็ต้องขอขอบคุณนะ เรารักเธอ แล้วก็รักทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ คือเราก็อยากพูดเร็วเหมือนคนอื่นเขาบ้างก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ขอขอบคุณเอิ่มบางช่องที่วาดรูปให้เรานะ ถึงไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจเราก็ชอบหมด ขอให้วาดให้เรานะ แต่เราก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ อย่างน้อยเราก็ตั้งเป็นข้างบนรูปโปรไฟล์แทนนะคะทุกคน ก็ขอบคุณด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ขอให้ถึง หนึ่งพัน และเราก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็ใครอยากให้เราวาดรูป เออคนไหนก็ขอมาได้ แต่ก็ต้องวาดรูปให้เราด้วยนะ หรือไม่ต้องวาดก็ได้แล้วแต่ ถ้าเกิดใครวาดไม่ถนัดก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เรารักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย